วันนี้เราอยู่กับ อีซูซุ Spark 1.9 เกียร์ธรรมดานะครับ ปี 2023 นะครับ รถจดทะเบียนเดือน 10 นะครับ เพราะฉะนั้นนี่อายุใช้งานยังไม่ถึง 2 ปีเลยนะครับผม คันนี้นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือว่า ราคาพิเศษนะครับ ประหยัดไปเกือบ 200,000 นะครับ จากราคาออกใหม่นะครับ แต่วิ่งไปเพียง 88,000 กิโลนะครับ เครื่องยนต์อีซูซุทนทานนะครับ วิ่งเป็นล้านโลกันทุกคันนะครับผม อันนี้ก็เป็นสภาพสวยๆนะครับ เงินเกือบ 200,000 นะครับ ที่ประหยัดไปสามารถเอาไปทำอะไรก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้าสนใจนะครับกำลังมองหารถ Spark อีซูซุ Spark 1.9 เกียร์ธรรมดานะครับ มีตู้อลูมิเนียมให้ด้วยนะครับ เอาไปใช้วิ่งงานส่งของได้เลยทันทีนะครับ ก็ดูได้นะครับ คันนี้วิ่งไปเพียง 88,000 กิโลนะครับ ได้ยางหลังเป็นยางมิชลินนะครับ 22575 R15 นะครับ ก็บรรทุกของหนักได้ตามสไตล์ครับ ใครๆก็รู้นะครับผม ถ้าหากสนใจนะครับ ทักบ้านเขียวมาได้เลยนะครับ @dautocar หรือโทร 063-174-1454 นะครับผม ประหยัดคุ้มค่าครับ เงินเกือบ 200,000 เอาไปทำอย่างอื่นต่อได้นะครับ เป็นทุนต่อได้ ลดภาระเราไปได้เยอะนะครับผม หากสนใจรีบทักมานะครับ รถสภาพดี ประหยัดงบประมาณนะครับ มาก่อนได้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ